สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้น้องเล่นปี เอ เค เอ น้องไดมอนด์มารีวิวสวนยางค่ะ
วันนี้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ใช่ไหมลูก
ค่ะ
หมามันชื่ออะไร
ชื่อว่าตังเมค่ะ
โอ
บาแก้วค่ะ
้ บางแก้วเนาะ มันดุนะบางแก้วนะ ห่วงเจ้าของจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแพนเป็นตากล้องให้ลูกสาวพารีวิวเด้อค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยอันนี้เนาะค่ะเนาะ ปุ๋ยขี้ไก่ เอาร้อยกระสอบ จะมีหัวอาหารด้วยนะคะ เป็นขี้ไก่เนื้อ มันจะมีแคลเซียม เอ็น พี เค ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม มันบำรุงดิน เพราะว่าใส่แต่เคมีหลายก็บ่ดีเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ แพ้นั่นไทยร่องมันพร้อมเด้นี่ ไทยร่องช่วงเดือนสิงหาคมน่ะ ใส่ปุ๋ยไปตอนนั้นร้อยสามสิบเจ็ดถุง ปุ๋ยขี้งัวขี้ควาย รอบนี้ปลายฝน แพนก็ใส่ปุ๋ยยูเรียอีกสิบกระสอบ สูตร ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ ยาล่ามิล่าไปสิบกระสอบ แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ควายไปฝั่งโน้นน่ะ ใส่ไป หกสิบสามแล้ว
เป็นอาชีพเสริมของแพนเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้แพนกะดูแลการก่อสร้างเฮ็ดเรือน มาอยู่ไทยได้สิบเดือนแล้ว ก่อสร้างแต่อยู่ฟินแลนด์ก็ทันได้แล้วอยู่
นี่ได้ปุ๋ยขี้ไก่มา ร้อยกระสอบส่งถึงที่กระสอบละสามสิบเจ็ดบาท เพิ่นส่งถึงที่เพิ่นลดให้แพนเหลือสามสิบหกบาท คุณพระเจ้าทุกกรณีที่จัดเตรียมวันเวลาให้ได้ปุ๋ยขี้ไก่เนาะวันนี้ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าแพนก็สิไป holiday ฟินแลนด์แล้วไปยี่สิบมื้อ ไว้เจอกันนะคะสำหรับวันนี้ พวกเราสองแม่ลูก พูดดังๆสำหรับวันนี้
ลาวันนี้
พวกเรา
สองคุณแม่ลูก
ต้องขอลาไปก่อน
ใช่ค่ะ
วันนี้นวดข้าวด้วย เดี๋ยวจะพาไปนวดข้าวต่อจากนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า
น่า
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายผู้ตุงอ่ะอ่ะ
ส่วนแพนสิล้อมหนามักจับไว้เบิดค่ะ คุณ น้ำมักจับห้าเส้น ทางซ้ายมือคุณที่เป็นสระนะคะสระบักง่ายหนึ่ง นี้มันเต็มแล้วลูกอู้ ต้นนี้ให้น้ำยางเยอะ สระน้ำ ลงเล่นน้ำเลยลูกไปลงไป อ้อมหนามักจับไว้ บ่มีไผเข้ามาได้หรอกเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ปลาหน่อไม้ก็มีค่ะ ชุ่มชื่น ตอนหน่อไม้ไล่ออกน่ะ น้องเล่นปีมาหาหน่อไม้ไล่ได้ตั้งเยอะเลย ลงไปเล่นน้ำไปลูกไป Handsome and lovely สุดหล่อกับน่ารัก หมาน้อยแพนค่ะ ได้สี่เดือนกว่าพันธุ์ไทย แต่ก่อนน่ะ มีหมา
หมาตั้งเยอะ
ลาบราดอร์ด้วยผัวเมียตายทั้งสองตัวแล้ว มันบ่ทนคือหมาไทยค่ะ มันขึ้นเยอะเนาะ มันก็เลยเป็นปรสิตเข้าไปกินเม็ดเลือดแดงมัน
อืม แล้วก็มีบีเกิลบีเกิลไทยบีเกิลไทยไทยมันเหมือนบีเกิลแต่มันไม่ใช่
เพราะว่า แม่ ทำแต่งานด้วยแหละ เออ อันนั้นรถเหยียบคอมันตาย
น่าสงสารมาก
อืม ปุ๋ยขี้ไก่เนื้อผสมหัวอาหาร คักเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าขี้ไก่ล้วนๆบ่ผสมกันกับแกลบเลยมันสิเป็นเชื้อรา ทั้งหมดนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดถุงนะคะ